ปากท้องค่าไฟเคาะแล้วท่านผู้ชม ตามที่รัฐบาลได้สัญญาไว้นั่นก็คือจะต่ำกว่า สี่บาทยี่สิบ สตางค์ต่อหน่วย เมื่อวานนี้คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานก็เคาะออกมาแล้วเป็น
ค่ะ สี่บาทสิบแปดสตางค์ต่อหน่วยค่ะ
ต่ำกว่า สี่บาทยี่สิบสอง สตางค์ ในกรณีใช้ไฟฟ้าเกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือน แต่ถ้าที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือน
ก็ใช้เหมือนเดิมคือ สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วยนะคะ
มติของกกพเดิมเนี่ยเท่าไหร่จำได้ใช่ไหมที่ท่านนายกถึงขนาดบอกยังไงนะโอ๊ยหรือยอมไม่ได้เนี่ย
โอ้ยไม่ได้หรอก
อ้าว
ค่ะ
มติเดิม
สี่บาทหกสิบแปด สตางค์ค่ะ
ตกลงเคาะลงมาเป็น
สี่บาทสิบแปด สตางค์ต่อหน่วยนะคะ
แต่ท่านที่ใช้ไฟไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือนเอ๊ะใครช่วยคิดให้พี่หน่อยอ่าสามร้อยหน่วยต่อเดือนมีแอร์ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่รู้อย่าเพิ่งไปฟันธง
<laughs> มีคนเคยคำนวณ
สามบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ต่อหน่วย ไอ้สามบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ต่อหน่วยเนี่ยรัฐบาลเอาเงินงบกลางมาอุดหนุนนะ
ค่ะ
เอางบกลางมาอุดหนุนให้เนี่ยท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบล้านบาท อ่ะเพราะฉะนั้นงวดตั้งแต่ที่เรานั่งอยู่ตอนนี้เนี่ย
มกราคมค่ะ ไปจนถึงเมษายนนะคะ
อันนี้คือค่าไฟถัด